สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออนักลงทุนระดับตำนานคนหนึ่ง ปีเตอร์ ลินช์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือเขาเป็นอดีตผู้จัดการกองทุนมาเจลเลนที่แบบ โอ้โห สร้างผลตอบแทนเฉลี่ยทบต้นได้ตั้ง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์กว่าๆต่อปี นานตั้ง สิบสาม ปีแน่
ใช่ค่ะ ถือว่าสูงมากจริง
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหนังสือดัง ๆ ของเขาเลย อย่าง One Up on Wall Street แล้วก็ Beating the Street แล้วก็มีพวกบทความบทสัมภาษณ์ด้วยครับ
ๆ อือฮึ
เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือ อยากจะสกัดเอาแก่นคิดสำคัญสำคัญที่แบบมันเข้าใจง่าย แล้วก็เอ่อเอาไปใช้ได้จริงด้วย
ดีเลยค่ะ เพราะว่าแนวคิดของคุณลินช์เนี่ย เขาจะเน้นพลังของนักลงทุนรายย่อยมาก ๆ เลยนะคะ คือเชื่อว่าเราๆท่านๆนี่แหละ มีความได้เปรียบในการหาโอกาสดีๆ จากสิ่งรอบตัว
งั้นเริ่มกันที่ปรัชญาที่ได้ยินบ่อยสุดเลย ลงทุนในสิ่งที่รู้จัก หรือ invest in what you know อันนี้มันมันง่ายแค่นั้นเลยหรือมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นไหมครับ
อืม คือมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นมากกว่าค่ะ ไม่ใช่ว่ารู้จักปุ๊บซื้อเลย แบบนั้นก็เสี่ยงไป
อ๋อ ครับครับ
อย่างตัวอย่างคลาสสิกที่เขายกมาก็ Dunkin' Donuts คือเขาแค่สังเกตว่า เอ๊ะทำไมร้านนี้คนมันเยอะจังเลยนะ แต่ว่านั่นแค่จุดสตาร์ทนะคะ
ครับ
เขาต้องกลับไปทำการบ้านต่อเยอะเลยค่ะ ต้องไปดูงบการเงิน ไปวิเคราะห์ว่า เอ๊ะ บริษัทมันมีศักยภาพโตต่อได้ไหม พื้นฐานจริง ๆ มันดีหรือเปล่า ไม่ใช่แค่เพราะเราชอบโดนัทเขา หรือเห็นว่าคนเยอะเฉยๆ
อืม เข้าใจละ คือเหมือนใช้สิ่งที่เห็นเห็นกันอยู่เนี่ยเป็นไอเดียตั้งต้น แล้วค่อยไปขุดข้อมูลต่อ สมมติเราเห็นเอ่อร้านชาบูเปิดใหม่แถวบ้าน คนแน่นตลอด หรือเพื่อนๆใช้แอปตัวหนึ่งกันเยอะมาก อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มได้ แต่ต้องมีสืบต่อ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นแหละคือความได้เปรียบของรายย่อย คือเราอาจจะเห็นอะไรแบบนี้ก่อนที่มันจะไปถึงหูพวกนักวิเคราะห์ใหญ่ ๆ ด้วยซ้ำแล้วนอกจากการสังเกตของใกล้ตัวเนี่ย
ครับ
คุณลินช์เขาก็แนะนำให้มองหาโอกาสจากมุมอื่น ๆ ด้วยนะคะ อย่างเช่น
มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีพวกเอ่อหุ้นขนาดเล็กค่ะ หรือ small stocks คือบริษัทเล็ก ๆ เนี่ยมันก็มีโอกาสโตได้เยอะกว่าบริษัทใหญ่ ๆ ที่มันอุ้ยอ้ายแล้ว แล้วก็อาจจะยังไม่ค่อยมีนักวิเคราะห์ตามดูเท่าไหร่
อืม อืม
หรือว่าจะเป็นพวกหุ้นนอกสายตาบริษัทที่แบบอยู่อุตสาหกรรมที่มันดูน่าเบื่อเบื่อๆหน่อย ไม่หวือหวา หรือชื่อแปลกๆ คนไม่ค่อยสนใจ อันนี้อาจจะเป็นเพชรในตมได้ เพราะราคามันอาจจะยังไม่แพง
น่าสนใจครับ
แล้วก็มีพวกหุ้น spin-offs ค่ะ คือบริษัทลูกที่แยกตัวมาจากบริษัทแม่ใหม่ ๆ ตอนแรกๆเนี่ยอาจจะมีแรงขายเยอะหน่อยจากพวกกองทุนสถาบันทำราคาตก แต่ถ้าเราไปดูแล้วพื้นฐานมันดีจริง ๆ นะ อันนี้ก็เป็นโอกาสได้
อือหือ
สุดท้ายก็คือหุ้นที่ซื้อหุ้นตัวเองคืนหรือ share buyback อันนี้คุณลินช์มองว่าเป็นสัญญาณบวกอย่างหนึ่ง เหมือนผู้บริหารเขาก็เชื่อว่าหุ้นตัวเองราคายังถูกอยู่
โอเค พอเราเจอหุ้นที่ เอ๊ะ ดูน่าสนใจจากวิธีพวกนี้แล้ว มีวิธีประเมินคร่าวๆไหมครับว่าราคามันโอเคไหม แพงไปถูกไปหรือยังไง
มีค่ะ คุณลินช์เขาจะมีแนวคิดที่เรียกว่า GARP หรือ Growth at a Reasonable Price แปลง่ายๆก็คือหาหุ้นเติบโต แต่ต้องในราคาที่มันสมเหตุสมผลด้วย
ครับ แล้วดูยังไงครับว่าสมเหตุสมผล
เขามีเครื่องมือง่ายๆที่ใช้บ่อยๆ เลยคือ พี อี ratio ค่ะ คำนวณไม่ยาก เอาค่า พี อี ตั้งหารด้วยอัตราการเติบโตของกำไรของบริษัท percent growth
พี อี หาร growth
ใช่ค่ะ แล้วก็ดูผลลัพธ์ ถ้า พี เอ จี มันออกมาต่ำกว่า หนึ่ง เนี่ย ก็อาจจะแปลว่า เออ หุ้นตัวนี้อาจจะยังถูกนะ เมื่อเทียบกับการเติบโตที่คาดหวัง ถ้าออกมาประมาณ หนึ่ง ก็ราคาก็สมเหตุสมผลดีแล้วล่ะ กับการเติบโตระดับนี้ แต่ถ้ามันสูงกว่า สอง อันนี้อาจจะต้องระวังอาจจะแพงไปหน่อย
อ๋ออ
คือเขาจะชอบมองหาหุ้นที่ พี อี ต่ำๆหน่อย แต่ว่ากำไรยังโตได้ดี เพราะหุ้นแบบนี้แหละค่ะ ที่มีโอกาสกลายเป็นหุ้น สิบ เด้งหรือ ten bagger ที่เขาเรียกกัน
เข้าใจง่ายดีครับ แต่เอ่อมันก็คงเป็นแค่ตัวช่วยคัดกรองเบื้องต้นใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าดู พี อี อย่างเดียวแล้วจบเลย
แน่นอนค่ะ พี อี จี เป็นแค่ตัวกรองหยาบๆ สุดท้ายยังไงก็ต้องกลับไปดูรายละเอียดอื่นๆ ของธุรกิจอยู่ดี ซึ่งมันก็โยงไปถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องที่คุณลินช์เน้นมากๆ คือเรื่องของ mindset หรือวิธีคิดในการลงทุนค่ะ
ครับ เรื่องความคิดนี้สำคัญยังไงบ้างครับ
สำคัญมากค่ะ อย่างแรกเลยคือความอดทน แล้วก็ต้องมองยาวๆ คือราคาหุ้นระยะสั้นเนี่ยมันผันผวนได้ตลอดแหละค่ะ แต่ถ้าระยะยาวจริง ๆ มันจะวิ่งตามผลประกอบการบริษัท
อือหือ
อย่าไปคาดหวังรวยเร็ว ตลาดหุ้นตกนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดามาก เขาเปรียบเหมือนฝนเดือนตุลาหรือพายุหิมะ คือมันต้องมีอยู่แล้ว ถ้าเราเตรียมตัวดีเข้าใจมัน มันคือโอกาสซื้อของดีราคาถูกด้วยซ้ำ
ครับผม
ต่อมาก็คือการควบคุมอารมณ์ค่ะ อย่าไปตื่นตูมตามคนอื่น หรือตามข่าวร้ายสั้น ๆ ที่เข้ามา คือเราควรจะขายหุ้นก็ต่อเมื่อพื้นฐานของบริษัทที่เราถือเนี่ย มันเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีจริง ๆ ไม่ใช่ขายเพราะกลัวตลาด
ไม่ใช่ panic sell ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องมีวินัยแล้วก็การศึกษาอันนี้สำคัญสุดๆเลย คือต้องรู้ให้ได้ว่าเราซื้อหุ้นตัวนี้เพราะอะไร ไม่ใช่ซื้อเพราะคิดว่าเดี๋ยวมันจะขึ้น หรือเพื่อนบอกมา ต้องอ่านงบการเงินทำความเข้าใจตัวธุรกิจ แล้วก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดของเราเองด้วย
ครับ
สุดท้ายคืออย่าพยายามไปจับจังหวะตลาดค่ะ คือไม่มีใครเดาตลาดระยะสั้นได้แม่นหรอก ให้เราโฟกัสไปที่ตัวบริษัทที่เราลงทุนดีกว่า ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบริษัทนั้นๆ
ชัดเจนมากเลยครับ สรุปคือเริ่มจากสังเกตสิ่งรอบตัวเรานี่แหละ ใช้เป็นไอเดียตั้งต้น แล้วก็ต้องตามด้วยการศึกษาข้อมูลแบบจริงจัง อาจจะใช้เครื่องมือง่ายๆ อย่าง พี อี จี มาช่วยประเมินเบื้องต้น แล้วก็ต้องมีวินัย ความอดทน ควบคุมอารมณ์ให้ได้ นี่คือหัวใจของลินช์เลย
ถูกต้องเลยค่ะ พลังของนักลงทุนรายย่อยจริง ๆ ก็คือ การใช้ความได้เปรียบจากสิ่งที่เรารู้ในชีวิตประจำวันนี้แหละค่ะ บวกกับความอดทนที่จะรอให้มันเติบโต ซึ่งบางทีพวกนักลงทุนสถาบันใหญ่ ๆ เขาอาจจะทำตรงนี้ได้ยากกว่าเรา เพราะเขามีแรงกดดันเรื่องผลตอบแทนสั้น ๆ เยอะกว่า
น่าคิดมากครับ ถ้าอย่างนั้นลองมองไปรอบๆตัวเราตอนนี้ดูไหมครับ นอกจากสินค้าบริการที่ใช้บ่อยๆ แล้วเนี่ย มันมีเทรนด์อะไรใหม่ๆ ที่เราเห็นว่า เอ๊ะ มันน่าสนใจ มันกำลังเปลี่ยนวิถีชีวิตหรือกำลังเติบโตไหม การมองด้วยเลนส์แบบปีเตอร์ลินช์ก็อาจจะทำให้เราเห็นโอกาสใหม่ๆ ก็ได้นะครับ
ใช่เลยค่ะ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีได้
แต่ก็อย่าลืมหัวใจสำคัญที่สุดนะครับ ว่าต้องตามด้วยการศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดเสมอ ก่อนจะตัดสินใจลงทุนอะไรก็ตาม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ยินดีค่ะ
แล้วกลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ